ลูกค้าไม่ต้องกลัวนะครับ ซื้อไปนะครับ ต่างจังหวัดนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าจะต่อไม่ถูกนะครับ ทางร้านเรานะครับทำสัญลักษณ์ mark ให้ทุกจุดนะครับ ช่อง เอ็ม พี สาม นะครับ เสียงเบสเสียงกลางนะครับ ปรับเบสนะครับ สัญลักษณ์ด้านหลังนะครับ อ่าครับก็ เมื่อวานนี้ก็ทำ YouTube ไปแล้วนะครับ ลูกค้าก็เข้าไปชมดู YouTube นะครับ เมื่อวานนี้นะครับของพี่พจน์นะครับ เพิ่งถ่ายทำไปเมื่อวานนี้นะครับ ก็เข้าไปดูได้นะครับสำหรับท่านที่ยัง งงๆนะครับ เรื่อง การใช้ วิธีใช้นะครับ การเชื่อมต่อระบบสายต่างๆนะครับ ก็เข้าไปรับชมที่ YouTube นะครับได้นะครับ ก็มีหลายๆคลิปนะครับ หรือยังไม่เข้าใจก็ add ไลน์มาได้นะครับ ศูนย์ เก้า หก เก้า ห้า ศูนย์ ศูนย์ เก้า สี่ หนึ่ง นะครับ add ไลน์สอบถามนะครับวิดีโอคอลพูดคุยกันได้นะครับ ก็ไม่ต้องกลัวนะครับ ว่าจะต่อไม่ถูกนะครับ ซื้อเครื่องเสียงจากร้านวิดีโอโต้ซาว นะครับ มีลูกค้าก็จะมีเพิ่ม mix นะครับ เพิ่ม mix นะครับจัดชุดนะครับ ขอบพระคุณนะครับ เอฟ ซี ทุกๆท่านเลยนะครับ ขอบพระคุณครับ
แม่อ้ายปะน้องอาสาฮับเอา อย่าสู่เศร้าเด้ออ้ายคนหล่อ ส่งหอยยิ้ม ให้น้องก็พอ อ้ายคนหล่ออย่าโศกเศร้าเสียใจ น้องก็เป็นหญิงธรรมดา บ่ได้มาจากสวรรค์ดอกอ้าย ครบทุกส่วนเรื่องของห่างกาย มาหัวใจยังบ่มีไผส่วน ยันแต่โตน้องมีงามคือเมฆเก่าของอายนั่นนาของอายนั่นนาละแก้มขาวจูนพูนเฮ็ดจังใดปัดน้องสิลองเว้าเบิ่งก่อนนะ มันคาหัวใจน้องเฮลาบาว ได้กับอายน้อง